ครับข่าวต่อไปไปดูเรื่องของการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ
ค่ะ ที่โรงแรมธรรมรินทนานะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็เป็นประธานในการเปิดประชุมตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อที่จะประชุมชี้แจงให้ความรู้แก่หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอรวมไปถึงผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดตรัง ในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการและยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐค่ะ
ทั้งนี้นะครับเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดตรังนะครับก็ได้ประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า ไอ ที เอ นะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยส่วนราชการที่ได้รับการประเมิน ไอ ที เอ นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสามห้า คะแนนอยู่ในระดับผ่านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดตรังจำนวนหนึ่งร้อยหน่วยงานได้รับการประเมิน ไอ ที เอ อยู่ในระดับดีผ่านนะครับจำนวนหนึ่งหน่วยงานและก็อยู่ในระดับผ่านจำนวน หกสิบสาม หน่วยงานและมีหน่วยงานที่ต้องปรับปรุงอยู่ที่ ยี่สิบหก หน่วยงานครับ